สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวไก่ในบ้านนะคะ อันนี้สี่ตัวนะคะ เชื่องนะคะ เนี่ยพวกนี้เชื่องนะคะ อุ้ยอุ้ย <laughs> เชื่องนะคะแต่ดุหน่อย ไปไหน เชื่องกันหน่อยสิ <laughs> เชื่องกันนะคะ กุ๊ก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 เดี๋ยวดูนะคะ ถ้าไม่เชื่อว่ามันเชื่องเดี๋ยวเรียกมันให้ดู กุ๊ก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 นี่นะคะ เห็นไหมวิ่งตามกันมาเลย เฮ้ยตัวนี้มันไม่ใช่ไก่นะคะเป็นแมว น้องน่ารักเนาะอยู่ใกล้ๆกันนะ ดูน้องสิ ดูน้องนะคะนี่ ตัวนี้ไม่ค่อยเชื่องเท่าไหร่นะ แต่มันดุมากเลยนะคะ ดูสิ น่ารักอ่ะ ชอบสี่ตัวเลยนะคะนี่นู่นไอ้นู่นไปนู่นเร็ว แล้วก็มีลูกไก่อีกคอกหนึ่งนะคะ ลูกไก่ที่มีแม่นะคะ ลูกไก่ที่มีแม่อีกคอกหนึ่งนะคะนี่เลย น้องน่ารัก อุ้ยเหยียบตีนน้องไอตัวนี้ถูกแม่เขาเหยียบนะคะ ถูกแม่เขาเหยียบนะคะ เนี่ยนี่เขาชอบออกมานะคะ แม่เขาเหยียบตีน สีขาวด้วยน่ารักเนาะ เขามาจิกออกมาจิกอะไรไม่รู้นะดูเพื่อนๆสิตัวนั้นไม่เชื่องนะตัวนู้นนะคะ ไม่เชื่องนะตัวใหญ่เป็นตัวใหญ่ ให้น้องเอาเข้าไป น้องเข้าไปเข้าไป ดูแม่ดูแม่ดูแม่ดูเห็นไหม นี่นะคะ แล้วเราก็ มารีวิวหมากันต่อเลยค่ะ นี่นะคะ ตัวนี้ชื่อฟูนะคะ ฟู น้องโดนยุงกัดตรงจมูกน่าสงสารน้องมากเลย ส่วนตัวนี้ชื่อจูเลียค่ะดื้อมาก ตัวนี้ชื่อแพนด้ากับ อุ่นนะคะ เอามาจากที่ทุ่ง มันเป็นหมาที่หลงอยู่นะคะ มันอยู่ในป่าโดนเถาวัลย์พันคอนะคะ เนี่ยเป็นรอยแผลเป็นด้วยนะคะนี่เป็นรอยแผลเป็นด้วยค่ะ เนี่ยเก็บมาที่จริงมันมีสี่ตัวให้เขาให้คนไปตัวหนึ่งแล้วก็โดนยาไปตัวหนึ่งนี่แล้วก็มารีวิวแมวกันต่อเลย นี่นะคะ ชื่ออะไรดี ชื่อน้องลิซ่า นี่ชื่อน้องลิซ่านะคะ น้องลิซ่า ตอนนี้น้องชื่อเอ็ดเมอร์นะคะนี่น้องเอ็ดเมอร์เอ็ดเมอร์ เอ็ดเมอร์โอ้ยจะจูบกันใช่ไหมนะ คลิปของเราเพียงพอแค่วันนี้นะคะ บ๊ายบาย